โอเคครับกุหลาบดำครับพูดถึงความพร้อมน้องชายต่อยวันเสาร์นี้แล้วครับผม
ก็ความพร้อมตอนนี้ก็เต็มร้อยครับ
ไฟต์นี้เก็บตัวฟิตซ้อมมากี่เดือนกี่สัปดาห์ครับ
อ่าไฟต์นี้เก็บตัวซ้อมมาประมาณสองเดือนกว่าได้ครับ
อืมเรื่องของน้ำหนักของเราตอนนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็ตอนนี้ก็ยังเกินอยู่ครับ
อืมอยู่เยอะไหมฮะ
ประมาณสองโลกว่าๆครับ
เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหานะ
ก็น่าจะได้ครับ
คราวนี้ไม่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเวลาชกเนาะปกติเราวันลุมพินีนะนานละที่ไม่ได้มาต่อยตอนเช้านี่การเตรียมตัวการฟิตซ้อมเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ก็ซ้อมตามเวลาชกครับ ก็หันมาซ้อมเช้าเยอะกว่าซ้อมเย็นครับ
อืมการซ้อมไฟต์นี้เราซ้อมที่ไหนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่บ้านครับไฟต์นี้ครับ
อยู่ที่สุรินทร์เลย
สุรินทร์ครับ
อืม การที่ต้องมาเจอกับต้องบอกว่านักชกที่รูปร่างใกล้เคียงแล้วก็กำปั้นหนักเหมือนกัน เห็นอะไรในตัวเขาที่ต้องระมัดระวังพิเศษไหมครับ
ก็ต้องระวังหมัดเขาเป็นพิเศษครับ เพราะว่าเขาเป็นมวยที่หมัดหนักครับ
อืม
สามารถต่อยควายล้มควายตายได้อะตามที่นักมวยหลาย ๆ ท่านเขาพูดอะครับ
อืม
ตอนนี้ตัวตัวเขียวเองคิดว่าจุดเด่นเขาคือเรื่องของหมัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออแล้วถ้าเป็นจุดอ่อนล่ะ
จุดอ่อนผมมองยังไม่เห็นครับ เพราะว่าเขาเป็นนักชกที่มันมันหาจุดอ่อนยากครับ เพราะว่าเขาก็เป็นอดีตแชมป์ MMA ด้วยอะมันมันหาจุดอ่อนยังไม่เจออะครับ
เหมือนในรูปแบบมวยไทยเขาเขาปิดจ็อบเร็วด้วยป่ะฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ทันได้เห็นอะไรอะไร
ใช่ครับยังยังยังไม่ยังมองจุดอ่อนเขาไม่เห็นนะครับ
อือฮึคิดว่าถ้าเกิดเขาโดนอาวุธอย่างอื่นของมวยไทยอะฮะอาทิเช่นถ้าโดนศอก โดนเข่าเงี้ยเขาจะต้านทานได้ไหม
ก็ ไม่แน่ครับตรงนี้ครับ เพราะว่าเขายังไม่ไม่ไม่เคยโดน คือเอาง่ายๆเขายังไม่เคยชกกับคนไทยอะครับ
อืมคือยังไม่เคยลิ้มลิ้มลองของคนไทย
ใช่ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเขาจะเป็นยังไง อันนี้ถ้าเกิดถามถามเรานะฮะเปรียบเทียบกันเนี่ยเขียวเองก็ได้ชื่อเป็นมวยที่หมัดหนักซ้ายอุกกาบาตนะนะเปรียบเทียบกับเขาเขียวคิดว่าใครน่าจะหนักกว่า
ครับ ก็ตรงนี้มันมันวัดกันไม่ได้ครับ อยู่ที่ว่าใครจะพลาดหรือว่าใครจะหลวมอะครับ ถ้าใครพลาดผมมองว่าหล่นได้ทั้งคู่ครับ เพราะว่าหนักทั้งคู่ครับ
คิดว่าการลักษณะการออกหมัดของของของเอ่อจอห์นนะฮะคือลักษณะออกออกเหมือนแบบเหมือนเหวี่ยงอะนะ
จอ
ใช่ครับเขาเขาต่อยหมัดเหมือนอ่าหมัดเครื่องควายมากกว่าครับ
อืมอืม
คือเขาไม่ได้ต่อยเหมือนมวยไทยมวยไทยคือต่อยตรงๆอย่างเงี้ยเขาจะเคลี้ยงมากกว่าครับ
อืม อืมตรงนี้ถือว่ามันมีมันมันเหมือนมันออกหมัดแบบ ระยะมันกว้างไปไหมมันมันมันเหมาะจะโดนสวนไหมหรือยังไง
อ่าโดยโดยส่วนตัวผมผมมองว่ามันกว้างเกินไปครับ เราสามารถมองเห็นอาวุธคู่ต่อสู้ได้ครับ
อือฮึ
แต่จังหวะมันมันมันขึ้นอยู่ที่จังหวะด้วยครับ ว่าเราจะพลาดหรือไม่พลาดอะครับ
อืม เราคิดว่าเกมการชกมันจะจบแบบไหนครับ
อ่าเกมการชกผมมองว่าสนุกครับ แล้วก็ดูเดือดแน่นอนอ่าลึกๆในใจผมมองว่าไม่ครบยกแน่นอนครับคู่เนี้ย
ยัง
เหมือนว่า
ยังเคียวนะสถิติการต่อยกับนักชกต่างชาติค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ คือมันมันแตกต่างกันยังไงครับที่ที่ต่อยกับนักชกต่างชาติแล้วก็คนไทย
ก็คือเราจะเราไม่ค่อยเก่งอะครับต่อยกับต่างชาติเราไม่เก่งเพราะว่า คือถ้าต่อยมวยไทยอะต่อยกับคนไทยเราต้องดูชั้นดูเชิงอย่างเงี้ยแต่ต่อยฝรั่งเราไม่ต้องดูเราคือไม่ซีเรียสอะครับ
อืม
สบายสบายอะ
ทันทีที่ทางฝ่ายจัดเนาะแจ้งมาว่าต้องมาเจอกับนักชกรายนี้เนี่ยความรู้สึกของเคียวตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่เขาจัดชกครับ เพราะว่าผมไม่ไม่เลิกคู่ชกอยู่แล้ว
อืม
เหมือนในเพจเหมือนในเพจของทาง ONE Championship จะลงเหมือนเป็นเป็นโปสเตอร์อะไรสักอย่าง ประมาณว่าตัวเรามั่นใจว่าเฮ้ยด้วยกระดูกประสบการณ์ในแบบมวยไทยน่าจะดีกว่า อันนี้ยังยืนยันความคิดเห็นเดิมไหมครับ
ก็ประสบการณ์อะในในเวที ONE อะผมมองว่าประสบการณ์ช่วยไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันเป็นนวมเล็กแล้วก็ต่อยแค่สามยกอะมันขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนใครอะครับ
คือ point หรือประเด็นมันอยู่ที่การความผิดพลาดเลย
ใช่ครับ อยู่ที่ว่าใครจะอ่าแก้เกมมาดีกว่าครับ
ถ้าไฟต์นี้สมมุติคุณชนะจอห์นลินิเกอร์ คุณคาดหวังอะไรจากจากนี้
อ่าถ้าไฟต์นี้ผมได้รับชัยชนะก็อยากจะไต่เต้าครับอ่าอยากจะติด ranking เหมือนกับอ่านักมวยคนอื่นๆนะครับ
เอ๊ะจนถึงตอนนี้นี่เขียวได้โบนัสจาก ONE นี่มากี่ครั้งแล้วครับ
น่าจะสามไฟต์ครับ
สามไฟต์แล้วนะ
ครับ
รู้สึกหลังๆนี่ได้ตลอดเลยนะ
ครับ
โอ้โหโอเคมากเลยฮะอ่ะมีใครถามอะไรไหมครับอ่ะสุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ มีแฟนๆมวยเนี่ยเขายังไงก็ตามเชียร์คุณเยอะ
ครับ
สายบัวบาทยังไงคนก็ต้องรอเชียร์อยู่แล้ว มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆที่รอเชียร์คุณอยู่ด้วยครับ
ก็ฝากแฟนมวยนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 11 นะครับ เช้าวันที่ 11 นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กุหลาบดำด้วยนะครับ ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ